สวัสดีทุกคน เราชื่อวารีนา วันนี้เราจะพาทุกคนไปท่องโลก Cell Story โลกแห่งความลับของเซลล์ที่สนุกและน่าตื่นเต้นสุดๆ เอาล่ะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะอ่านกติกามาแล้วใช่ไหม ถ้าใช่ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะเรากำลังจะเข้าสู่ โลกของเซลล์พืช แต่อาระหว่างสำรวจอย่าลืมจดบันทึกลงในแบบบันทึกภารกิจด้วยนะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
เริ่มจากตรงนี้เลย นี่คือผนังเซลล์แข็งแรงมาก มันช่วยให้เซลล์พืชอยู่ทรง สร้างเป็นรูปร่างที่แน่นหนา พบแค่ในเซลล์พืชเท่านั้นนะ ถัดเข้ามาจะเจอกับเยื่อหุ้มเซลล์ ที่เหมือนยามเฝ้าประตู คอยเลือกสิ่งที่เข้าออกจากเซลล์ได้
และเมื่อเราผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้ามาแล้ว เราจะเจอกับไซโทพลาซึม คล้ายวุ้นใส ๆ ที่ห่อหุ้มทุกสิ่งไว้ และช่วยให้สารเคลื่อนไหวได้ทั่วเซลล์ เหมือนสระน้ำที่ให้ออร์แกเนลลอยอยู่ เดินต่ออีกนิด เราจะเจอนี่เลยจ้า ห้องบัญชาการ เราเรียกมันว่านิวเคลียสหรือศูนย์บัญชาการใหญ่ ควบคุมทุกอย่างภายในเซลล์ และเก็บข้อมูลสำคัญไว้ใน ดี เอ็น เอ นี่มันสุดยอดไปเลยอะ
ตรงนี้เขียวๆคือใครนะ อืม ใช่แล้ว นี่คือคลอโรพลาสต์ด้านในมีคลอโรฟิลล์ที่ช่วยสังเคราะห์แสง สร้างอาหารให้พืชเองได้ ว้าว จะว่าไปก็เหมือนโรงครัวของพืชเลยนี่นะ ว้าว เจ้าสิ่งกลมๆสีส้มพวกนี้คืออะไรนะ อะ นี่คือไรโบโซมนี่นาทำหน้าที่สร้างโปรตีนให้เซลล์ไว้ใช้ในการเจริญเติบโต เหมือนโรงงานจิ๋วที่ขยันขันแข็งตลอดเวลาเลยอะเก่งสุดๆเลย
เอ๊ะ นี่เราเดินหลงเข้ามาที่ไหนกันเนี่ย ที่นี่มันเหมือนเขาวงกตเลย หรือว่าจะเป็นเอนโดพลาซึม มีทั้งแบบขรุขระที่มีไรโบโซมอยู่ กับแบบเรียบที่ช่วยสังเคราะห์โปรตีนและเอนไซม์ เหมือนโรงงานอเนกประสงค์ของเซลล์เลยแฮะ
เย่เย่พวกเราออกมาได้แล้ว ตอนนี้เราอยู่กับ Golgi body พวกเขามีหน้าที่แพ็คและส่งสารต่างๆ ไปยังที่ที่ต้องการ จะว่าไปก็เหมือนไรเดอร์เลยล่ะ เดินมาตั้งไกล หิวน้ำแล้วสิ เราแวะตู้เก็บน้ำของเซลล์กันก่อนแล้วกันนะ โอ้โห เจ้านี้คือแฟคิวโอมีขนาดใหญ่มาก ใช้เก็บน้ำและของเสีย ช่วยให้เซลล์พืชเต่งตึงอยู่เสมอ
หายเหนื่อยแล้ว เราไปดูโรงไฟฟ้าของเซลล์กันดีกว่า นั่นไง นั่นไง ไมโทคอนเดรีย เขากำลังสร้างพลังงานให้เซลล์นำไปใช้ทั่วทั้งเซลล์เลยนะ น่าทึ่งสุดๆเลย
ว้าว ภารกิจของเราสำเร็จแล้ว ทุกคนเห็นไหมว่าเซลล์พืชมีอะไรเยอะมากเลย และที่สำคัญมีบางอย่างที่เซลล์สัตว์ไม่มีด้วยนะ นั่นคือ ผนังเซลล์และคลอโรพลาสต์ยังไงล่ะ นี่แหละจ้า ความพิเศษของเซลล์พืช อ่ะ อ้าว เพลินจนอย่าลืมจดบันทึกกันล่ะ
อ่าทำภารกิจเซลล์พืชเสร็จแล้ว อย่าลืมเล่นเกมทบทวนความรู้สักตาหนึ่งก่อนนะ ใครจะได้คะแนนเต็มต้องลองแล้วล่ะ สแกน คิว อาร์ Code เลย สนุกแน่นอน